โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนะ ก็ไม่ต้องถามนะครับ พี่หายไปไหนตั้งหลายวันกูคิดว่ามึงตายแล้วไม่ใช่นะ คือช่วงนี้กูบอกเลยนะครับ ปัญหานะครับหลักๆเลยคอนเทนต์ก็มีแหละ แต่คือปัญหาที่หลักของหลักหลักหลักแล้วก็หลักนะครับนะก็คือกูติดมังงะครับ ใช่ครับ ช่วงนี้กูกูติดมังงะสุดๆเลยนะครับนะ คือหลายคนอาจจะเป็นมังงะเลยนะมังงะเฉยๆแต่คือตอนนี้ไม่รู้ดิถ้ามาอยู่ดีกูติดมังงะได้นะครับกูแบบโหแล้วแบบมังงะแต่ละแต่ละเรื่องมันก็เป็นชั่วโมงนะคือกูแบบอืมทั้งคืนอ่ะโอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งละกันนะครับนะวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า Skate Park <coughs> เสียงหายเสียงหายนะครับนะก็เป็นแบบก็สเก็ตนั่นแหละนะครับนะเห็นรูปดิคือมันอาจจะแบบนานแล้วป่าวะอย่าดูสิ เออสองพันยี่สิบนานแล้วแต่คือเพิ่งเห็นนะนะครับเพิ่งเห็นนะก็ไม่รู้สิแล้วแต่คนนะครับแต่กูแบบอยากลองเล่นนะแบบสเก็ตอย่างเงี้ยคือยังไม่เคยเห็นนะครับตั้งแต่ Roblox มาเนี่ยมันยังไม่เคยทำ map แบบสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็น map แรกที่ทำหรือเปล่ากูไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเลยเนี่ย เออในเวลาชงกิกซี try out the new เอาแล้วก็บลาบลาบลาเกมนี้สามารถทำให้คุณฟันดาบได้ Welcome to Skate Park Ultimate Roblox บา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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dungeon ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ แล้วแต่ใครจะแปลแปลเพื่อนนะ ก็หลักๆก็เป็นแบบสเก็ตนั่นแหละนะ เออ อันนี้ก็แบบ follow นะครับนะ อัปเดตพักกัดชัดนาว อะไรก็ว่าไปครับ special ตังกลม thank you see you later motherfucker ส่วน game pass นะครับ ก็จะมีสกูตเตอร์โอ้ yes สกูตเตอร์ ก็จะมี เอ็กซ์ พี นะครับนะ Gravity Coin วี ไอ พี bike beta อะไร bike bike จักรยานเหรอเดี๋ยวนะ map สเก็ตแต่มึงต้องเอาสกูตเตอร์ bike roller เพื่อ มันเป็นแบบสเก็ตจริงปะวะเฮ้ยโอ้ก็มี game pass ต่างๆหลายๆนานานะก็สามารถมาเลือกซื้อได้ตามใจชอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยละกันนะครับไปโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยนะไม่มีเสียงเกมนะครับเกมนี้นะก็ถือว่าเยี่ยม แต่คือปัญหากูต้องใส่ sound สิลำบากกูนะ อันนี้คืออะไรนะ ขอขอเอาที่ร้านเอาไหนดี เอาไปที่ backpack กันนะนี่เป็นอ๋อนี่ไงกระเป๋าเรานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบไหนว่ากดเลื่อนไงอ๋อ common แล้วกูจะใช้ไงอันนี้เหมือนจะเป็นแบบ อืมอ๋อมีแรมเบลด้วยเหรอ ไหนอะ กดใช้เหรอเออตอนนี้ค่อยว่ากันนะครับนะ กดโค้ดไป ปิดแล้วก่อนอื่นเลยนะครับนะ อันนี้คืออะไร start up เดี๋ยวค่อยกดนะตอนนี้คือพอยตรงนี้ก่อนตรงนี้สเก็ตบอร์ด เฮ้ย ขึ้น ขึ้นไงอะ ขึ้นไงวะ ขึ้นไงอะ ขึ้นไงอะฮัลโหลลูกรัก อ๋อ yes สเก็ตบอร์ดได้ ขึ้นยังไงอะ ต้องกระโดดปะอ๋อ นี่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้ติดโอ้ย อืม นี่กูอาจจะเล่นผิดทางนะโอเคมานี่กันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเอ้ยเซเซเซ นี่กระโดดไปแก้วสองร้อย อีกระโดดยีดเฮ้ยโคตรเท่เอ้ยยีดมีการหมุนตัวได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้คือได้ไงอ่ะ มันต้องมี skill ก่อนไหม นะนะนะ ฮึบ อ๋อเดี๋ยวเรากด W ครั้งเดียวนะแค่กด W ครั้งเดียวก็พอนะจริงถ้ากดแรงๆมันจะได้แรงนะครับฮึบ คนบ้าที่เล่นทางนี้มันต้องขึ้นอย่างนี้เว้ยใช่ไหมเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยนี่กระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบนี่ตายห่าแล้วมั้งเงี้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอย่างงี้ก็ได้เหรอนี่แปลกแนวเอ้ย มันบังคับยากอยู่นะท่านผู้ชม มัน นี่กระโดดเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะจะได้เก็บสเก็ตบอร์ดกูก่อนตั้งค่านี่คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น โอ๊ย Robux เหรอ <laughs> Robux ไม่มีอะดิซื้อไม่ได้ อันนี้ก็แบบน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ให้เราแบบปลดล็อกหรือ unlock อะไรน่าจะประมาณน่าจะเป็นสเก็ตไอ game pass นะอันเนี้ยน่าจะเป็น game pass อันนี้อันนี้คืออะไรกูอยากรู้อะ start up มันคือเริ่มหรืออะไรตอนนี้เหมือนจะมี newbie เหมือนเป็นยศเหรอโอ้มียศด้วย เป็นยศมึงไปโจรสลัดเหรอมันต้องตั้งแบบ คนเล่นเป็นคนเล่นโคตรเป็นคนเล่นเป็นเป็นโคตรโคตรคนเล่นโคตรโคตรเป็นเป็นอะไรประมาณนี้ไหมมันไม่ควรมาตั้งอะไรแบบนี้นะ เอออันนี้คืออะไร อืม buy Robux เหรอไม่จำเป็นนะครับเพราะ Robux กูไม่มี นี่เลย shop นี่ ไลท์นี่เลยสเก็ต ยี่ห้าเครดิตเหรออ๋อเรามีหนึ่งเครดิต โอ้สเก็ตบอร์ดพวกนี้จะแพงเราสามารถซื้อยี่ห้าใช่ไหม เราน่าอุ้ยมี game pass ด้วยเหรอ โอ้ สิบห้า Robux ถ้าเราหมดกันแบบนี้ล่ะ <laughs> หมดกันแบบนี้เหรอ อืมขาดสาม Robux อะไรทั้งหน่อยแล้วกันนะนิดหน่อยนิดหน่อยอยากไปอ่ะชดทีอยากโชว์ความรวยเลยที่สอง Robux <laughs> ไม่ต้องอิจฉานะครับเพราะทีเศรษฐีดูไป เดี๋ยวเราดูของอะไรค่อยซื้อนะครับอันนี้คืออะไรเหรอไทเลอร์ เหมือนจะเป็น skin เหรอ อะไรหรือผืนผ้าน่าจะ skin นะอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนั้นมีสัตว์เลี้ยงให้ซื้อด้วย น่าจะเป็นของแฟชั่นนะครับนะส่วนนี้ก็คือ นี่ลำโพงอ้าวยังไม่มาหรืออะไร อันนี้ก็จะแบบต่างๆเคดงเครดิตน่าเป็น game pass นะครับอันนี้ใช่ถูกต้องพันห้าหนึ่งแสนเครดิตหนึ่งแสนเครดิตเราสามารถซื้อได้หมดไหมถ้าซื้อ ปึ๊บดูสิ หนึ่งแสนเครดิตโอ้โหเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเฮ้ยเยอะอยู่นะมันมันต้องซื้อทีละขั้นปะวะหรือโอ้โหให้พี่มึงซื้อเถอะเฮ้อราคาก็แพง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเราเราซื้อข้ามขั้นไม่ได้นะมันน่าจะซื้อข้ามขั้นไม่ได้นะเว้ยท่านผู้ชมหรือซื้อได้วะ เรามีสองร้อยใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้าง เอาค้างออกไงนะค้าง ค้างครับ เอาค้างเอาโอ้กู โอ้โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเข้าเซิร์ฟใหม่นั่นเองนะโอ้แม่งมันค้างเลยนะแม่งแล้วกูซื้อคีย์บอร์ดเอาหายเลยว่าจะซื้อสองร้อยห้าสิบแต่แม่งเอ้ยเพราะการค้างกูได้คีย์บอร์ดที่กากเลยไม่ใช่คีย์บอร์ดสิสเก็ตบอร์ดได้ไปคีย์บอร์ดเลยไม่ได้ เราอยากจะโชว์ทักษะมันมีให้ซื้อ skill ไหมท่านผู้ชม skill อะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ ไม่น่าใช่นะ skill trick อะไรอะ F F space bar เฮ้ยอาจจะเป็น skill เห็นนะ skill เหรอ ขึ้นสิเอ้ยสเก็ตบอร์ดใหม่ มันเอาไงอะท่านผู้ชมสเก็ตบอร์ด เดี๋ยวนะตอนตอนอ๋อน่าจะต้องมาที่เราเลย backpack นี่ไงนี่ไง นี่แล้วไงต่อ แล้วกูก็ต้องกด K เดี๋ยวนะมันก็ skill ด้านล่างนี่หว่าไอเวนเอ้ย K K เดี๋ยวนะ trick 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 F นี่คือเฮียอะไรไม่รู้ตัว G อะ ไม่รู้กูอะไรอะหนึ่งร้อยแปดสิบ left แทรกเหรอ เอ้ย yes หันเหรอ yes อ๋อ กดหนึ่งสองคืออะไร กดตัว M N มันต้องมีถ้า back นี่ไง backflip backflip จะ N อ่ะ ก็ต้องขึ้นนี่เว้ยเห็นไหมนะ โอ้ย ขึ้นนี่ก็ได้ นี่เป็นไงล่ะไม่มีอะไรเลยตัว R ล่ะมันจะมีท่า flip ดีที่รู้ๆอ่ะเอ้ยมันมีท่าข้างล่างด้วยท่านผู้ชมดูดูดู นี่ impossible impossible ไม่มีคำว่า impossible แบบ ThreeKrit หรอกเว้ย นี่เดี๋ยวนะมันจะมีตีแล้วกดตัว T นะเว้ยตึ๊บโอเคตัว T impossible แล้วอยากตัว Y ล่ะ โอ้ยมันบังคับยากอยู่นะ มันอืม โอ้ยกูจะได้ อ๋อมันน่าจะเหมือนกันนะ เอ้ยถึงสิเออถึงดิ ถึงอ่าที่ได้โชว์ท่ามหัศจรรย์ไปนะเดี๋ยวเราไอ้นี่ดิเดี๋ยวนะเฮ้ยเราเอ้ยเราลองเอ้ยถ้าจะขึ้นไปข้างบนมันต้องใช้ความเร็วสูงใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเราเราจะลองดู โอเคกลับลำแล้วกลับลำแล้ว ไอ้เวนเอ้ย โอเคไป ลุย ลุย ถึงต้องถึงสิวะเออนี่ possible possible เฮ้อนี่ right click ปุ๊บ X X เนี่ยกลับ yes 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 โคตรเท่ นี่สามร้อยเก้าสิบองศาโคตรเท่อันนี้อยากลองเล่นดูอันนี้ต้องใช้ท่าอะไรอ่ะ คลิกเหรอ อ๋อ มันไปได้เลย นี่นี่นี่มันไปได้เลยเว้ยท่านผู้ชมแค่เรากระโดดอ่ะ นี่ ไม่มีเหี้ยเลยนี่ดูดู step เอ้ยต้องนี่ นี่โคตรเท่ไปเท่จริงว่ะ เฮ้ยอึบชุบชุบนี่อย่าดูดูตัวนี่ เฮ้ยแม่ง มีแค่นี้ก็มันเหรอวะแบบอย่างเงี้ย นี่โอเค ขึ้นสิ โอ้ช่างแม่งเหอะฮึบชุบชุบ นี่เป็นไงไม่ตายด้วย กระโดดโอเคโอเค ฮึบชึบชึบชึบนี่ โหเฮ้ยอาจจะผ่านได้ก็ได้นะ โหเฮ้ยเอาเรื่อง ค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วลงไปทางไงอ่ะ อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ลงเฮ้ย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 เออกูไม่ตายด้วยเฮ้ยอ๋อ ขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปใหม่เอาขึ้นอย่างนี้ก็ได้ด้วยโอ้โหเกมฟิสิกส์ของโลกนี่ต้องเราต้องนี้ไว้ครับผู้ชมเนี่ยมันจะไปแรงๆเลยเห็นปะ นี่อ๋อทำไมมันไม่เหมือนที่กูคิดไปวะ ฮึบนี่ไงนี่ไง อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้ดิ เอ้ยลุกขึ้นสิลูกพ่อฮึบเบรก backflip เฮ้ทำไมมาทางนี้ได้วะ มันมันต้องทำยังไงอ่ะ เห็นได้นะ มันต้องขึ้นตรงนี้ป่ะตรงนี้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 นี่ไง นี่ backflip เย็ดโด กระโดดนี่เฮ้ยเฮ้ยโชว์ step อึบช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 ึบไม่มีเหี้ยอะไรเกมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะกูบอกเลยโคตรเพียนะครับแบบเนี้ยอย่าไปเล่นเด็ดขาดนะแต่ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็สเก็ตบอร์ดคู่ใจนะครับไม่เลย นะก็ก็เพลินอยู่นะก็เล่นแบบใครชอบแบบสเก็ตบอร์ดจริงๆนะแบบก็ก็เท่ดีนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยชอบท่านี้ว่ะนี่อ่ะชอบชอบชอบนะก็ถ้าใครอยากได้อย่าทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดปักตะไคร้ให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวขอสนุกกับสเก็ตบอร์ดที่เพียกันนะทะลุอันนี้ได้ด้วยนะไปละบ๊ายบายเจอกัน